สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รัก วันนี้นะคะมาดมีไม้ฟอกอากาศที่สวยงามโดดเด่นอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ไม้ชนิดนี้นะคะ คือ ไม้ด่างอินเดียนะคะ ไม้ด่างอินเดียนี่มีหลายสายพันธุ์นะคะ มี สีขาวสีดำนะคะ สีเหลืองสีชมพูนะคะ สีแดงก็มีนะคะ สีทองก็มีนะคะ ยางอินเดียด่างนะคะ มีลักษณะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ แต่ละสายพันธุ์แต่ละต้นนะคะ มีความคล้ายกันนะคะ คนไทยนะคะมีความเชื่อนะคะเกี่ยวกับการปลูกไม้มงคลมาแต่อดีตกาลนะคะ การปลูกไม้นะคะ การปลูกไม้ฟอกอากาศนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะสำหรับทุกคนในบ้านนะคะ นอกจากการได้เห็นความสวยงามของต้นไม้แล้วนะคะ ยัง จะได้ความสุขนะคะ ได้รับออกซิเจนนะคะ จากการฟอกอากาศของต้นไม้ด้วยนะคะ ยางอินเดียด่างนะคะ ราคาพอจับต้องได้นะคะ มีตั้งแต่ ไม่ถึงร้อยนะคะ จนกระทั่งถึงหลายพันบาทเลยนะคะ แล้วแต่ละเพจแต่ละร้านนะคะจะตั้งนะคะเนาะ ปกติแล้วนะคะ ไม้ยางอินเดียด่างนี่นะคะ จะมีความแข็งแรงนะคะ ปลูกง่ายโตไวนะคะ เราจะต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมนะคะ ที่จะปลูกด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเราดูแลดีนะคะ เราจะได้มีความสุขนะคะ ที่ได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้ด้วยนะคะ วิธีดูแลรักษานะคะ ก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ ควรรดน้ำให้ชุ่ม แต่ก็ไม่ให้แฉะเกินไปนะคะ ต้องคอยสังเกตดูว่าดินแห้งแล้วจึงรดก็ได้นะคะ แต่อย่าให้ถึงกับขาดน้ำนะคะ ควรใส่ปุ๋ยละลายช้าให้น้องบ้างนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้ชื่นชมความสวยงามนะคะ แล้วก็ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ที่น้อง ได้ปล่อยออกมาให้เรานะคะ ที่ได้ปล่อยออกซิเจนออกมาให้เราได้หายใจกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆคะ เริ่มสนใจ ยางอินเดียด่างหรือยังคะถ้าสนใจก็ ไปซื้อหามาเป็นเจ้าของได้นะคะ <laughs> แล้วค่อยเจอกันนะคะแล้วพบกันใหม่นะคะกับคลิปหน้านะคะว่าจะมีต้นอะไรมานำเสนอนะคะคลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันอุ๊ยลืม <laughs> ฝากด้วยค่ะ ก่อนจากกันนะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะเพื่อนๆที่รักสวัสดีค่ะ